รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมกบวสันต์บุญหนุนในรายการ Sport Guide ครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปเรียนรู้เรื่องราวของกติกาในการเล่นกีฬาแต่ละประเภทนั่นเองครับคุณผู้ชมครับเรายังคงอยู่ในเรื่องราวของฟุตซอลนะครับซึ่งกติกานั้นโอ้โหละเอียดเลยทีเดียวและถือว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับคนไทยในการที่จะเล่น แล้วก็ในการที่จะดูกีฬาฟุตซอลนั่นเองครับตอนนี้ครับผมอยู่กับอาจารย์ประคองสุขกั้วมาลานะครับได้เป็นผู้ตัดสินนานาชาติฟีฟ่ากีฬาฟุตซอลนั่นเองครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เรามาคุยในเรื่องของกฎกติกากันต่อ
ครับ
นะครับเราได้เรียนรู้กันแล้วนะครับว่าการเล่นยังไงการเขี่ยยังไงนะครับเวลาลูกออกเราทำยังไงออกข้างออกหลังเป็นยังไงฝ่ายรับต้องอยู่ห่างกับผู้เล่นเริ่มเริ่มเล่นบอลห้าเมตร
ครับ ครับ ครับ
นะครับเรา
ไม่น้อยกว่า ห้า เมตร
ไม่น้อยกว่าห้าเมตรแต่เกินกว่าเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณ
ครับ ใช่ครับ
นะครับอ้าวมาดูกันต่ออย่างการเล่นอาจารย์บอกว่าเอ่อเวลาผู้เล่นเล่นแต่ละครั้ง
ครับ
นะครับมันมีในเรื่องของการทำฟาวล์
ครับ
อืมการฟาวล์แล้วโดนฟาวล์จะเป็นยังไงบ้างครับเวลาฟาวล์
อ่ะนะครับ ทีนี้ในเรื่องของกติกาฟุตซอลในเรื่องของการทำฟาวล์
อืม
นะครับ ตอนนี้นะครับ ถ้าถามว่ากติกาฟุตซอลนั้นเป็นกติกาเป็นกีฬาที่ save ผู้เล่น
อืม
กติกากีฬาฟุตซอลนั้นมาจากสามชนิดกีฬามารวมกัน
ครับ
แฮนด์บอล
อืมอือฮึ
บาสเกตบอล ฟุตบอล
อืม
แฮนด์บอลนั้นคือในเรื่องของสนาม สนามเราจะเท่ากับสนามแฮนด์บอล
อืม อืม
เสาประตูแฮนด์บอล เขตโทษต่างๆของแฮนด์บอล
อืม ครับ
แล้วเอาเวลาของบาสเกตบอล
อืม
ยี่สิบ นาที แล้วการฟาวล์รวม
ครับ มีฟาวล์รวมด้วย
มีฟาวล์รวมด้วยครับ
อืม
มีการฟาวล์รวมนี้คือของบาสเกตบอล
ครับผม
แล้วเอาลูกฟุตบอลมาเล่น สามชนิดมารวมกัน
อืม
ถ้า
อือฮึ
ในลักษณะที่ว่าเมื่อผู้เล่นเล่นไปกระทำฟาวล์ปุ๊บ
ครับ
นะครับ ถ้าการทำฟาวล์ของผู้เล่นนั้นเป็นโทษโดยตรง
อือฮึ
จะนับ
อืม
จะมีการกดนับ
ครับ
กดขึ้นครั้งที่หนึ่ง
อือฮึ
นะครับแต่ถ้าเป็นโทษโดยอ้อม
ครับ
จะไม่นับรวม
อะไรคือฟาวล์โดยตรงกับฟาวล์โดยอ้อมต่างกันยังไงอาจารย์
อ่าก็คือคือในลักษณะการกระทำอ่าการกระทำฟาวล์โทษโดยตรงนี่คือ อ่าในลักษณะที่เล่นที่แบบไม่มีน้ำใจเป็นนักกีฬา
อืม
นะครับเล่นความใช้ความรุนแรงนะครับ
อือฮึ
อ่า คือพูดง่ายว่า ผิดในเรื่องของความประพฤติ
อืมอืม
นะความประพฤตินี่ใช้ความรุนแรงนะครับ
นั่นคือฟาวล์โดยตรงเลย
ฟาวล์โดยตรง
ครับอือฮึ
นะครับ ฟาวล์โดยตรงนั้นก็จะมีอยู่สิบข้อ
อือฮึ
นะครับเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ ครับ
เตะสไลด์ขัดขาชนฉุดดึงผลักดันแฮนด์บอลนะครับ
อือฮึ
พวกนี้จะเป็นฟาวล์โทษโดยตรง
อืม
นะครับ
ครับ
ส่วนโทษโดยอ้อมนั้นก็จะเป็นพวกในเรื่องของเล่น ไม่เล่นภายในสี่วินาที
อื
นะครับ
ม
เล่นหวาดเสียว
ครับ
อะไรต่างๆพวกนี้
อือฮึ
การคืนบอลผู้รักษาประตูยังไม่ทัดคู่ต่อสู้อย่างเงี้ยคือโทษโดยอ้อมอย่างนี้ไม่นับฟาวล์รวม
อือฮึ อือฮึ อืม
นะครับจะนับฟาวล์รวมเฉพาะโทษโดยตรง
ครับอืม
นะครับฉะนั้นในครึ่งหนึ่งนั้น เขาจะมีการนับฟาวล์ทั้งสองทีม
ครับ
ทั้งทีม A ทีม B
อืม
นะครับถ้าทีม A ทีมทีม B ทำฟาวล์ครบห้าครั้งเมื่อไหร่ปุ๊บ
ครับ
ก็จะครั้งที่หกจะต้องเตะจุดโทษที่สองทันที
คำว่าจุดโทษที่สอง อ่า ตรงนี้น่าสนใจนะอ่า
อ่าครับครับ
เรื่อง เรื่องของการทำฟาวล์ก่อน
ครับ
การทำฟาวล์ปุ๊บ เขาจะนับเป็นฟาวล์ทีมเหมือนบาสเกตบอล
เช่นเดียวกันครับ
อืม ห้าครั้ง
ครับ
ห้าครั้งนี่คือต้องไปจุดโทษที่สอง
ครับหลังจากครบห้าครั้งแล้วจะไปเตะที่จุดโทษที่สองแล้ว
อืม สมมติจะฟาวล์ห้าครั้ง อย่างครั้งที่หก
ครับ ครั้งที่หกถึงจะไปครับ
ถึงจะไปจุดโทษ
คือหนึ่งถึงห้าจะมีการตั้งกำแพงได้
อืม
ฟาวล์ครั้งที่หนึ่งปุ๊บตั้งกำแพง
ณ จุดที่ทำฟาวล์
ใช่ครับ
อืม
ตั้งกำแพงก็ต้องห่างจากบอลไม่น้อยกว่าห้าเมตร
ครับ
ในห้าครั้งแรก
อืม
ครับพอหลังจากห้าครั้งไปเสร็จปุ๊บครั้งที่หกปุ๊บ
อือฮึ
หก เจ็ด แปด เก้า จะต้องจุดโทษที่สองเท่านั้น
อย่างเดียวเท่านั้นเลย
จะฟาวล์ เลยจากจุดโทษที่สองไปในแดนคู่ต่อสู้
ครับ
จะต้องนำมาเตะที่จุดโทษที่สองเท่านั้น
อ่า อ่า ถ้างั้นแสดงว่าจุดโทษมันต้องมีสองจุด
ใช่ครับ
จุดโทษที่สองคือตรงไหนครับอาจารย์
อ้าวทีนี้ในจุดโทษของกีฬาฟุตซอลนั้นจุดแรกมันจะเป็นหกเมตร
อืม อืม
มันจะอยู่ในส่วนโค้งของรัศมีหกเมตรในเขตโทษจะอยู่บนเส้นพอดี
ครับ ครับ อืม
ในจุดกึ่งกลางนะครับของของระหว่างช่วงระหว่างประตู
ครับ
นะครับอยู่ในเส้น สามจุดหนึ่งหก เมตร
อืม
นะครับ
ครับ
คือหน้าประตูมันจะเป็นเส้นตรง
อืม
เส้นตรงนั้นมันจะเท่ากับเสาและคานคานประตูคานประตูมันจะยาวสามเมตร
ครับครับ ครับ
ทีนี้มันจะบวกออกไปฝั่งละแปดเซนก็เป็นสิบหก
อืม อือฮึ
นั้นในนั้นก็ในการก็เลยบอกเขียนว่า สามจุดหนึ่งหก เมตรก็คือสามเมตรกับสิบหกเซน
อืม ครับ
เพราะมันบวกกับเสาประตูไป
ครับ
แล้วก็จะทำตรง center ในเส้นตรงตรงนั้น
อือฮึ
เป็นจุดโทษไว้จุดแรกนะครับจุดที่สองนั้นจะห่างจากจุดแรกไปสี่เมตร
อืม ครับ อืม
ห่างจุดแรกไปสี่เมตร
ครับ
ก็รวมจากหกเมตรไปสี่เมตรก็เป็นสิบเมตร
อืม
จุดโทษที่สองนั่นคือสิบเมตรระยะสิบเมตร
ครับ อืม
จุดโทษที่สองเนี่ย ถ้าในการเตะจุดโทษที่สองเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ย สามารถออกมาจากเส้นประตูได้
อือฮึ อืม
แต่ต้องห่างจากบอลไม่น้อยกว่าห้าเมตร
เหมือนการที่เราได้ ได้ ได้ลูกโทษ ลูกทุ่ม เอ๊ย ลูก ลูกเตะข้าง หรือเตะ เตะคอร์เนอร์เหมือนกันอืม
ใช่ครับใช่ครับไม่จำเป็นต้องไปยืนบนเส้น
อืม
ทีนี้ถ้ากติกาเขาบอกว่าคุณสามารถออกมายืนได้มันก็เป็นการที่แบบต้องปิดมุมในการที่จะ
อืม ออกมายืนกลาง
ใช่ครับมันมุมก็จะแคบขึ้น
กลางได้เลย อืม
แต่บางคนก็ยังยืนนะครับเพราะเพราะกลัวกลัวที่จะบอลโดนบอลอัด
ครับ อือ ๆ
แต่ผู้รักษาประตูที่ดีนะครับเขาจะออกมาห่างจากบอลมาห้าเมตรก็คือห่างจากจุดโทษจุดแรกมาหนึ่งเมตร
ครับ อือฮึ
เพราะว่าจากจุดโทษจุดที่สองมาหาจุดแรกสี่เมตร
ครับ
บวกไปอีกหนึ่งเมตรนั่นแหละผู้รักษาประตูเขาจะมายืนตรงนั้น
อืม อือฮึๆ
คนที่เล่นได้ดีที่สุดคือสมคิดชื่นตาเศรษฐกรชัยชื่นตา
อืม ครับ
คนนี้ผู้รักษาประตูนี้ถือว่าใช้ได้มากนะครับออกมาเล่น
อือฮึ ๆ อือฮึ
ออกมาตัดตรงนี้แล้วก็เซฟได้ทุกครั้งนะครับนี่อย่างอย่างนี้อย่างนี้ชื่นชมถือว่าเขาเข้าใจในเรื่องของกติกาและแนวทางปฏิบัตินะครับอันนี้คือการฟาวรวม
อืม อืม ๆ อืม ครับผม
อ่าทีนี้การฟาวรวมมันจะมีสอง สอง สอง สองอย่าง
ครับ
ถ้าฟาวรวมจากจุดโทษที่สองขึ้นไปในแดนคู่ต่อสู้
อือฮึ
จะมาเตะที่จุดโทษที่สองเท่านั้นแต่ถ้าการทำฟาวนั้นต่ำกว่าจุดโทษที่สอง
อือฮึ
เข้ามาในแดนตัวเองไม่รวมในเขตหกเมตร
อ๋อ คือฟาวล์ในแดนเราเอง
ครับแต่ไม่รวมในเขตหกเมตรถ้าในเขตหกเมตรทำฟาวปุ๊บต้องจุดโทษอยู่แล้วนะครับทีนี้ถ้าฟาวต่ำกว่าจุดโทษที่สองต่ำกว่าสิบเมตรมาเนี่ย
ครับ อืม ๆ ๆ อือฮึ
ฟาวจุดไหนก็ได้
ครับ
นะครับตรงไหนก็เราสามารถเลือกได้ว่าจะเตะตรงนั้นหรือจะมาเตะจุดโทษที่สอง
อือฮึ มีกำแพงไหมแบบนี้?
ไม่มีกำแพงแล้ว
อา
นี่นี่คือคือจุดนะครับทีนี้นักกีฬาบางคนยังไม่รู้ครับ
ครับๆ อือฮึ
บางทีฟาวใกล้ๆหน้าประตูยังเอาไปเตะจุดโทษที่สอง
ๆ อืม
ทีนี้มันก็เป็นการยืดออกไป
อืม จริง ๆ ฟาวล์ใกล้ ๆ ตรงนั้นได้เลยอา
เอาตรงนั้นได้เลยครับตรงนั้นได้เลยเพราะว่าผู้รักษาประตูก็ห่างจากบอลมาได้กว่าห้าเมตรอยู่แล้ว
เราสามารถเล่นเร็วก่อนที่กรรมการเป่าได้ไหม?
อันนี้ในการเล่นเร็วนะครับฉะนั้นอยากให้ยุวชนเยาวชนได้รู้ว่าคำว่าเล่นเร็วเนี่ย
ครับ อือฮึ
คือต้องทันทีทันใด
อืม
ฟาวปุ๊บ
จับบอลตั้ง
จับวางบอลนิ่งปั๊บตรงจุด
เล่นเลย
เล่นได้เลย
มันมีฟาวล์เดี่ยวด้วยไหม รวมเป็นฟาวล์เดี่ยวด้วยไหมบุคคล
ไม่ ไม่มีครับ
ไม่มีบุคคล แบบคนนี้ฟาวล์เกิน
ไม่
สองครั้งเป็น
ไม่ไม่ ทีนี้ไอ้ตรงนั้นนะครับมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับกติกาข้อสิบสอง
ครับ
ในเรื่องของการคาดโทษใบเหลือง
ครับ อืม
ทำผิดซ้ำซาก
อืม เหมือนผมเกี่ยวขาอาจารย์อยู่นั่นแหละ
ก็คือ ครับทำผิดไม่หนัก
เดี๋ยว อา
แต่ทำผิดอยู่บ่อยๆเดี๋ยวฟาวเดี๋ยวฟาวอยู่คนนั้นคนเดิมแต่เป็นโทษโดยตรง
อือฮึ อือฮึ
สามครั้งเมื่อไหร่ปุ๊บผู้ตัดสินเขาจะสะกิดกันแล้ว
อือฮึ
ผู้ตัดสินที่สามจะบอก
อือฮึ
เบอร์สามนี้สามครั้งแล้ว
อืม
ผู้ตัดสินเห็นปุ๊บฟาวปั๊บเหลืองได้เลยเพราะถือว่ากระทำผิดการเลขาอยู่บ่อยๆ
อืม อือฮึ
ทำผิดซ้ำซาก
เหมือนฟุตบอลไหมครับ สอง เหลืองเท่ากับ หนึ่ง แดงไหมครับ?
เช่นเดียวกันครับ
อืม
สองเหลืองเป็นหนึ่งแดงเหมือนกันนะครับรวมไปหมดเลยแต่แต่เหลืองอะไรก็แล้วแต่มา
อืม อือฮึ
สองเหลืองเป็นหนึ่งแดงเปลี่ยนตัวผิดก็เหลืองนะครับ
อืม ครับอืม อือฮึ
ฟาวในสนามก็เหลืองก็เหลืองแดงเหมือนกัน
อืม
นะครับเคสเดียวกันเหมือนฟุตบอลครับ
ครับผมอา นี่คือเรื่อง เรื่องของการฟาวล์
ครับ
นะครับ มันมีอยู่คืออย่างการเล่นอ่าการเล่นไปแล้ว
ครับ
ได้ประตูแน่นอนครับ คือทำ ยิงเข้าประตู ก็คือได้ประตูนั่นแหละ
ครับ
นะครับ มันจะมีการส่งคืนหลัง อา
อ่าครับอืม
ส่งคืนหลังสำหรับกองหลัง หรือใครก็เล่นก็ได้
อ่าครับ
ส่งคืนผู้รักษาประตู
ครับ
นะครับ
อ่าครับทีนี้ในในเคสนี้นะครับเขาจะจุดหลักที่ต้องดูก็คือการบออกบอลจากผู้รักษาประตูโดยตรง
อือฮึ
นะครับเคสนี้ถึงจะถูกจับ
ครับ
นะครับถ้าออกจากฝ่ายผู้เล่นไม่เป็นไรแต่ถ้าออกจากผู้รักษาประตูโดยตรงเมื่อไหร่นะ
อืม
ไม่ว่าจะด้วยมือหรือเท้า
อือฮึ
นะครับถ้าไม่ทัดคู่ต่อสู้ไม่สามารถคืนผู้รักษาประตูได้
อืม
หรือผู้รักษาประตูออกไปเล่นฟรีคิก
ครับ อือฮึ ๆ
kick in
อืม
corner kick
ครับ
นะครับถ้าย้อนมาอยู่ในแดนตัวเองไม่ทัดคู่สู้เมื่อไหร่ไม่สามารถคืนผู้รักษาประตูได้
อืม สมมุติว่าอยู่ในครึ่งสนามของตัวเองนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าเกิดเป็นการออกบอลของผู้รักษาประตู
ครับ
ไม่สามารถ
คืนผู้รักษา
คืนผู้รักษาประตูได้
ถ้าไม่ทัดคู่ต่อสู้
อืม
ต้องทัดคู่ต่อสู้นั้นถึงจะคืนได้
ครับ
คืนมาปุ๊บก็ยังถูกกำหนดด้วยสี่วินาที
อืม
ผู้รักษาประตูจะถูกกำหนดสี่วินาทีในแดนของตัวเอง
ครับผม
แต่ถ้าข้ามไปในแดนคู่ต่อสู้เมื่อไหร่ปุ๊บเขาจะไม่จับ
อืม อืม
คุณปล่อยเล่นเลยฟรีสไตล์เลยคุณจะเล่นกี่นาทีก็ได้
อืม ครับผม
ไม่ถูกจับสี่วิ
อืม ๆ
แต่คืนมาแดนตัวเองเมื่อไหร่ปุ๊บถ้าบอลมาถึงปุ๊บจะถูกจับสี่วินาที
อืม
นี่คือจุดที่จะน้องๆยุวชนจะต้องได้เรียนรู้
ครับผมอืม
หรือว่า ในการคืนบอลในการเล่นต่างๆ
ครับ อือฮึ
โอกาสที่จะผิดตรงนี้นี่เยอะมาก
อืม
บางคนไม่รู้พอให้บอลไปปุ๊บไปไม่ได้คู่ต่อสู้บีบคืนเลย
อืม
ลืมคิดไปว่าอ้าวยังไม่ทัดใครเลย
ครับ แล้วถ้า
ก็ต้องมาเสียลูกโทษ indirect free kick สองจังหวะ
อ๋อ ณ จุดที่คืนบอล
ใช่ครับถ้าผู้รักษาประตูออกมาเล่นด้วยเท้าข้างนอกก็ณจุดนั้น
อืม นอกเขตโกล
แต่ นอกเขตโกแต่ถ้าผู้รักษาประตูรับด้วยมือในเขตก็มาเล่นที่เส้นหกเมตร
อืม อือฮึ อืม
มีการตั้งกำแพงได้
ครับ
มีการตั้งกำแพงได้
ต้องเป็น สอง จังหวะ
สองจังหวะครับลูกโทษสองจังหวะไม่นับฟาวล์รวมนะครับไม่นับฟาวล์รวม
อืม ครับ อาจารย์อธิบายเรื่อง สอง จังหวะหน่อย เผื่อน้อง ๆ ไม่เข้าใจ
ดูที่ผู้ตัดสิน
อือฮึ
นะครับผู้ตัดสินเขาจะยกมือ
อืม อย่างงี้
ยกมือเงี้ยแสดงว่านี่ลูกโทษสองจังหวะ
อือฮึ
แล้วเขาจะยกทั้งสองคน
อืม
นะครับถ้าเขาเป่าปี๊ดแล้วเขาปั๊บเขาไม่ยกมือนี่แสดงว่าจังหวะเดียว
อืม ๆเราเล่นได้เลย
นะครับจังหวะเดียว อย่างเงี้ยเรายิงประตูเข้าประตูเป็นประตูเลย
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ผู้ตัดสินยกมืออย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย
ครับ
ยิงเข้าประตูไม่เป็นประตูเพราะมันต้องไปทัดก่อนมันต้องเป็นสองจังหวะก่อน
อืม อืม ๆๆเข้าก็ได้
อาจจะเตะเข้าไปทัดผู้รักษาประตูอย่างนี้เข้าได้ได้ครับแต่ถ้าเตะเข้าไปเลยเนี่ยไม่ได้ผู้ตัดสินปิ๊ดปิ๊ด
ได้ประตูอืม อืม
เป็นลูกออกหลังไปเลยผู้รักษาประตู goal clearance เลย
ครับผม
นะครับฉะนั้นน้องๆต้อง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 ทำความเข้าใจตรงนี้
อืม เรื่องนี้ละเอียดเหมือนกัน
ครับสังเกตว่าเป่าปี๊ดเมื่อไหร่ถ้าผู้ตัดสินยกมือนี่แสดงว่าสองจังหวะ
อืม
ถ้าเตะเข้าประตูทีเดียวไม่เป็นประตู
ครับ ไม่เป็นประตู
ครับ
นะครับ อืม
จะต้องทัดก่อนนะครับ
นะครับ อา สมมุติว่า เอ่อ มันมีหลายครั้งที่การแข่งขันฝ่ายที่จะเริ่มเล่นเกม จะ จะ จะกลับไปเป็นฝ่ายรุกเนี่ย
ครับ
นะครับ โกลมีการเปลี่ยนตัว โกลออกมาเอาเป็นตำแหน่งผู้เล่นลงไป
ครับ
แทนที่ตำแหน่ง
ครับ
ที่เขาเรียกว่า
power play
อ่า power play
อ่า
อย่างงี้ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูไหม คนที่ลงมาใหม่
อ่ะนะครับในการเล่น power play นะก็คือ เขาเรียกว่า ภาษาอังกฤษว่าเพิ่มพลังในการเล่น
อืม
power play
ครับ
เพิ่มพลังในการเล่นตรงตัวครับ
ตรงตัวเลยอาจารย์ครับ
power play คือเพิ่มพลังในการเล่นนะครับ
ครับ
ผู้เล่นที่จะลงไปแทนผู้รักษาประตูก็คือผู้รักษาประตูนั่นแหละ
ครับ อืม
แต่เพียงแค่ว่าเขาเติมขึ้นไปเล่นในแดนคู่ต่อสู้
อืม
คนที่เล่น power play จะต้องหนึ่งเป็นคนที่ทำประตู
อือฮึ
สองเป็นคนที่ยิงหนัก
อืม
คือขึ้นไปยิงประตูได้แล้วก็ยิงเท้าหนักยิงแม่น
ครับ อือฮึๆ
อย่างนี้คนที่จะเล่นตำแหน่ง power play นะครับ
ครับ อือฮึ
ทีนี้ในการเล่น power play นั้นบางคนยังบอกว่าเป็นผู้เล่นไม่ใช่ครับก็คือผู้รักษาประตูนั่นแหละ
อืม อืม
ถึงแม้จะเปลี่ยนตัวไปปุ๊บนะผู้รักษาประตูให้บอลไปปุ๊บนะครับ
อือฮึ อือฮึ
บอลยังไม่ทัดคู่ต่อสู้ไอ้คนที่จะเล่น power play ลงมาปุ๊บคืนบอลมาปุ๊บยังไม่ทัดปุ๊บโดนเลยเขาคือคนคนเดียวกัน
อืม อืม นะครับ อา อย่างการเล่น เล่นจบครึ่งแรกแล้วปึ้ง
ครับ
มีการพัก ค พักครึ่ง
ครับ
กี่นาทีครับ?
พักครึ่งไม่เกินสิบห้านาที
อืม แต่ส่วนใหญ่เขาจะพักกันประมาณ
ประมาณสิบนาที
สิบ นาที
สิบนาทีถึงสิบห้านาทีประมาณแต่ว่าส่วนใหญ่จะสิบนาที
ครับ อา ก็ลงไปเล่น
ครับ
นะครับ มัน ผมเห็นว่า เอ่อ อย่างฟุตซอลมันมี มันมีกรณีของการยิงจุดโทษอย่างที่อาจารย์บอก สอง แบบ
ครับ
ใกล้ไกล
ครับ
นะครับ จุดโทษที่ หนึ่ง
ครับ
นะครับ ในเขตอย่างเดียวไหมที่จะเป็นจุดโทษที่ หนึ่ง
อ่ะครับคือการเตะจุดโทษ
อืม
คำว่าจุดโทษเนี่ย คือลูกโทษเนี่ยจะต้องเฉพาะการฟาวล์ของฝ่ายรับในเขตโทษหกเมตร
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นคนไหนทำไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูทำ
อืม อือฮึ
ถ้าในเขตหกเมตรนั่นคือจุดโทษ
อืม
ต้องฟาวล์ในเขตโทษเท่านั้น
อือฮึ
แต่ถ้าฟาวล์ข้างนอกก็คือฟาวล์ direct free kick
ครับ
ธรรมดาหรือ indirect free kick ธรรมดา
ครับผมอืม
ครับจะไม่ จะจะมีการตั้งกำแพงแต่ถ้าจุดโทษเนี่ยไม่มีกำแพงละ
อืม อืม
จะเดี่ยวกับผู้รักษาประตูเลย
ครับ มันก็มีกฎของการยิงจุดโทษเหมือนกัน
ครับ
ทั้งคนยิงแล้วก็ผู้รักษาประตู
ครับ
ยังไงบ้างครับ?
อ่าครับในการเตะจุดโทษนะครับ จุดโทษหกเมตรเนี่ย
อือฮึ
ผู้รักษาประตูจะต้องยืนบนเส้น
เท้าต้องเหยียบเส้นไว้เลย
เท้าเหยียบเส้นโยกซ้ายขวาได้ก้าวมาไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว
อืม อืมๆ โดดลอยตัวได้ไหม?
อยู่กับที่ได้
อา อา
อยู่กับที่กระโดดขึ้นกระโดดลงซ้ายขวาได้
โดดพุ่งมาข้างหน้าได้ไหมอาจารย์?
ไม่ได้
อา
จะได้ก็ต่อเมื่อเขาเตะบอลออกมาแล้วแล้วพุ่งไปอย่างนี้ได้แต่คงไม่ทันแล้ว
อืม อืม เพราะมันใกล้มากแล้วแล้วก็ยิงแรงมากนะครับ
มันไกลมากครับ ครับ
นะครับ
ไม่ทัน
คือโดดยังไงก็ได้ อยู่ ขาต้องเหยียบเส้นไว้
ใช่ครับก็คืออยู่บนเส้นโยกซ้ายขวาได้
อืม อือฮึ
ก้าวมาไม่ได้แม้แต่ก้าวเดียว
ครับผม
นะครับนั่นนั่นคือแนวทางของฟีฟ่า
อืม ๆ
ในการเตะจุดโทษ
ครับผม
ครับ
อืม คนยิง
คนยิงคนยิงนะครับ คนยิงก็จะต้องแสดงตัวอย่างชัดเจน
อือฮึ
ผู้ตัดสินก็จะแจ้งเลยว่าหมายเลขอะไรเป็นคนยิง
อืม
เขาจะถามเลยว่า
ครับ
ทีม A ได้ทุกลูกโทษได้เตะจุดโทษหมายเลขอะไรยิงเขาจะบอกเลยหมายเลขห้าครับ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ผู้ตัดสินก็จะแจ้งผู้รักษาประตูเลยว่าหมายเลขห้าเป็นคนยิง
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้าเป่าปี๊ด
อือฮึ
หมายเลขสี่มายิงปุ๊บ ถูกคาดโทษไปเหลืองทันทีเพราะเขาไม่ได้ถูกแสดงตัวในการเตะจุดโทษ
อืม
ต้องคนที่แสดงตัวเท่านั้น
ครับผม
จะเตะเพราะว่าเป็นการสื่อระหว่างกับผู้รักษาประตูแล้วว่าคนนี้เป็นคนยิง
อืม อืม นะครับ ก็คือห้ามหลอก
ครับ
ห้ามสลับตัวเตะนะเออ
ใช่ครับ
วิ่งหลอกอะไรไม่ได้เลยอาคนไหนคนนั้นเลย
ใช่ครับ ไม่ได้ครับบางทีน้องๆเยาวชนอาจจะเฮ้ยตั้งไว้แล้วเฮ้ยน่าจะเตะเว้ย
อืม วิ่งเข้ามาใส่ตู้มเลย
วิ่งใส่เลยเหลืองเลยนะครับถูก
<chuckles>
<laughs> ถูกเขาโทษเป็นเหลืองเลยถ้าเกิดโดนเหลืองมาแล้วปุ๊บเหลืองแดงเลยนะฮะ
เออ เออออกเลย
ออกเลยครับดังนั้นนี่เราต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ
อืม ครับผมเอาละครับ อย่างคนเตะจุดโทษ
ครับ
นะครับ เอ่อ จุดโทษที่ หนึ่ง
ครับ
นะครับ หลอกเท้าได้ไหม หลอกปุ๊บ ปุ๊บ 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 แล้วยิงได้ไหม?
คงฟุตซอลเนี่ยคงไม่มีเวลาหลอกหรอกเพราะมันใกล้มันต้องยิงอย่างเดียวเพราะมันเห็นอยู่แค่นี้หกเมตรเนี่ยมันต้องยิงครับ
อ๋อ อืม อือฮึ ต้องยิงมาใส่ สวิ่งมาปุ๊บก็ต้องใส่เลย
ครับ ใส่เลยครับ
อืม
ไปหลอกมาได้ถ้าหลอกผู้ตามประตูยิ้มเลย
อืม เพราะมันใกล้ สองประตูมันเล็กลง
ครับมันใกล้ครับใช่ครับถ้าคุณช้าประตูยิ้มเลย
อืม
แต่ถ้าฟุตบอลยังยังมีอะไรได้เพราะมันไกลโยกทำอะไรได้แต่ฟุตซอลเนี่ยไม่ได้ครับ
อืม อืม ครับผม อะ คราวนี้ก็เริ่มเล่นกันไปครึ่งหลังแล้ว
ครับ
นะครับ ก็เล่นกันไปปุ๊บ มีการเปลี่ยนตงเปลี่ยนตัว อย่าง อ่า กรณีของเราเล่นกันไปแล้ว
ครับ
มันเสมอขึ้นมา อืม ต่อเวลายังไงบ้างครับอาจารย์?
อ่านะครับ ทีนี้ในเรื่องของการต่อเวลาพิเศษ
อือฮึ
นะครับมันจะอยู่ในระเบียบ
ครับ
นะจะไม่ได้อยู่ในกติกา
อ๋อ เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบครับ
ไม่ใช่กติกา
ไม่ใช่กติกา
ครับ
กติกาอ่ากติกานั้นจะมีสิบเจ็ดข้อ
ครับ
จะไม่มีในเรื่องของการต่อเวลาพิเศษ
อืม
นะมันจะอยู่ในระเบียบการแข่งขัน
จริง ๆ มันคือจบเสมอ ก็คือเสมอก็ได้
ใช่ครับ
ครับอืม
เสมอก็เสมอก็ได้ทีนี้ระเบียบก็ต้องเน้นว่าเขาจะเขียนไว้ว่าในการแข่งขันทัวร์นาเมนต์นี้
ครับ
ถ้าเสมอให้เตะจุดโทษหาผลแพ้ชนะไปเลย
อือ อืม
นะครับ หรือในการแข่งขันรอบ quarter final
ครับ
หรือ semi-final
อือฮึ
คุณกำหนดไปเลยว่าส่วนใหญ่เขาจะไปกำหนดที่ semi-final คือรอบรองชนะเลิศ
ครับ
ถ้าเสมอในเวลาให้ต่อเวลาพิเศษสิบนาทีไม่มีพัก
อือฮึ อืม อืม
นะครับ
ครับ
หรือรอบชิงชนะเลิศ
ครับ
มีการต่อเวลาพิเศษ
ครับ
สิบนาทีไม่มีพัก
อือฮึ
เขาจะเขียนไว้ในระเบียบเลยแต่ถ้าไม่เขียนปุ๊บก็เล่นปกติ
อือฮึ อืม
เสมอในเวลาก็เตะจุดโทษหาผลแพ้ชนะเลย
อืม
นั่นคือแนวทางปฏิบัติ
อืม
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้น
แต่ถ้าเขียนก็ต้องไปดูที่ระเบียบ
กฎกับระเบียบ
ครับทีนี้ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์ผู้ฝึกสอนหรือนักกีฬาที่จะไปเล่นเนี่ย
อืม ครับ อือฮึ ครับ
ประเด็นแรกเลยคุณต้องรู้ระเบียบการแข่งขันก่อนในทัวร์นาเมนต์ที่คุณส่งเข้าไปเล่นเนี่ย
อืม ครับ
ระเบียบเขาเขียนไว้ว่ายังไง
อืม เพราะแต่ละที่ แต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับไม่เหมือนกันครับ
อืม
ไม่เหมือนกันครับฉะนั้นนะครับอย่างของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ย
ครับ
บอลถ้วยพระราชทานเพชรกขคงหรือว่าอะไรต่างๆพวกนี้เขาจะเสมอยิงลูกโทษเลย
อือฮึ อืม
หาผลแพ้ชนะไปเลย
ครับอืม
จะไม่มามีอะไรต่างๆแต่ถ้าเป็นระดับเป็นลีก
อือฮึ
มันเป็นระดับระบบอาชีพนั้น
อ๋อ เก็บคะแนน
มีเสมอได้เก็บคะแนนได้เสมอคุณก็ควรได้แต้มไปนั่นแต่ถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ปุ๊บเนี่ย
อืม อือฮึ อือฮึ
เราต้องรู้ระเบียบ
อืม
นะครับฉะนั้นหลายคนที่มา ผิดพลาดเรื่องตรงนี้
ครับ อือฮึ
เพราะไม่ดูระเบียบ
มันเสียผลประโยชน์ของเราจริง ๆ นะครับ
เสียมากครับเสียมากเลยครับแนวทางปฏิบัติของฟีฟ่าในการกติกาฟุตซอลจะถูกเปลี่ยนทุกสี่ปี
อือ ฮึๆ สี่ ปีต้องเปลี่ยนเลย
ทุกสี่ปีจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมากหรือน้อยนั้นอยู่ที่ฟีฟ่าเพราะว่าทุกสี่ปีนั้นจะมีการแข่งขันฟุตซอลโลก
อือฮึ ครับ
จะเปลี่ยนก่อนหรือเปลี่ยนหลังอยู่ที่ฟีฟ่าจะให้เปลี่ยน
อืม อือฮึ
อย่างครั้งที่หก
ครับ
ที่ประเทศบราซิล
ครับ
เขาเปลี่ยนทีหลัง
อืม
ครั้งที่เจ็ดที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพเปลี่ยนก่อน
ครับ อืม
อ่านั่นคือแนวทางปฏิบัติและกติกาบางส่วน
อืม
ที่อันไหนที่จะมันจะ smooth
ครับ
สมดุลกับการเล่นเป็นธรรมชาติกับการเล่น
อืม เหมือนศึกษาไปภายใน สี่ ปีเนี่ย เราจะดูว่ามันมีข้อบกพร่องอะไร
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อะไรที่ทำให้เกมมันไม่สนุก อะไรที่มันมีการเสียเปรียบได้เปรียบกัน
ตัดออกไป
อืม
เพิ่มไอ้มันสนุกเพิ่มมันที่มันถูกต้อง
อือฮึ อือฮึ
ที่ดูแล้วสนุกสนาน
อืม
เข้ามานะครับนั่นคือนั่นนั่นคือฟีฟ่าเขาจะ
ครับ อือฮึ
อัพอยู่ตลอด
ครับผม
นะครับอัพอยู่ตลอด
อย่างล่าสุดผมเห็น เอ่อ ที่อาจารย์ส่งข้อมูลมาให้ผม กติกาเนี่ยมันถึง สิบเจ็ด ข้อเลยเหรอครับ
สิบเจ็ดข้อครับ
ครับผมอืม
กติกาข้อที่หนึ่งนี่ว่าด้วยเรื่องของสนาม
อืม
กติกาข้อที่สองว่าด้วยเรื่องของลูกบอล
ครับ
กติกาข้อที่สามเรื่องจำนวนของผู้เล่น
อืม
กติกาข้อที่สี่นี่คืออุปกรณ์ของผู้เล่นนี่นะผู้เล่นต้องรู้เลย
อืม
ยุวชนเยาวชนเนี่ยต้องรู้เลยกติกาข้อที่สี่นี่ว่าอุปกรณ์ของผู้เล่นมีอะไรบ้าง
ครับ ครับ อืม
เสื้อกางเกงถุงเท้ายาวสนับแข้งรองเท้าพื้นเรียบห้าอย่างนี้คุณต้อง
อืม
ต้องมีเลยก่อนที่จะลงไปในสนาม
อย่างแรกผู้เล่นรู้ก่อนเลย ต้องรู้ข้อนี้เลย
ต้องรู้ก่อนเลยครับรู้ข้อนี้เลย
มันมีในกติกาข้อ สี่ ด้วย
ข้อสี่นะครับแต่ถ้าไม่รู้กติกาข้อนี้ปุ๊บเนี่ยเล่นไปปุ๊บหนึ่งแล้วคุณเจ็บ
อืม อือฮึ
เพราะสนับแข้งไม่ใส่
ครับ อืม
อุปกรณ์คุณไม่ไม่เป็นไปตามกติกา
ไม่พร้อมนั่นเอง
ครับฉะนั้นต้องรู้ข้อนี้กติกาข้อที่ห้าว่าด้วยเรื่องของผู้ตัดสิน
นะครับ ครับ อืม
ผู้ตัดสินก็คือผู้ตัดสินที่หนึ่งนั่นแหละในเรื่องของการปฏิบัติการลงโทษการอะไรต่างๆนะครับ
ครับ ครับ อือฮึ
ข้อที่หกผู้ช่วยผู้ตัดสิน
ครับ อืม
คือผู้ตัดสินที่สอง
ครับ
นะครับข้อที่เจ็ดในระยะเวลาของการแข่งขันก็คือครึ่งครึ่งละยี่สิบนาทีนะครับพักครึ่ง
อืม ยี่สิบนาทีนะครับ อืม
สิบห้านาทีนะครับ
ครับ อือฮึ
ข้อที่แปดการเริ่มเล่นและการเริ่มเล่นใหม่
อืม
การเริ่มเล่นก็คือการเป่าปี๊ดเริ่มเล่น
ครับ
การเริ่มเล่นใหม่ก็คือการเมื่อเสียประตูแล้วมาเริ่มเล่นใหม่
อืม
อ่านี่คือการเริ่มเล่นใหม่นะครับ
ครับ ครับผม
คนที่จะสั่งเริ่มเล่นคือผู้ตัดสิน
อืม
ครับอำนาจเด็ดขาดอยู่ที่ผู้ตัดสินนะครับ
ครับผม
ข้อที่เก้าบอลอยู่ในและนอกการเล่น
อืม
บอลอยู่ในการเล่นก็คือบอลที่อยู่ในสนามในเส้น
ครับ ครับ
ในเส้นหกในเส้นสีขาวนะครับ
ครับ
ถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งของลูกบอลยังอยู่บนเส้นอยู่ไม่ว่าจะเป็นข้างเส้นประตู
อือฮึ ครับ
นี่ถือว่าบอลในการเล่น
อืม
แต่ถ้าบอลอยู่นอกการเล่นคือบอลออกทั้งใบ
ครับ
หลุดพ้นจากเส้นขาวไปนั่นคือบอลอยู่นอกการเล่น
อืม
หรือผู้ตัดสินสั่งหยุด
ครับ
นั่นคือบอลอยู่นอกการเล่น
ก็ต้องเริ่มภายใน สี่ วินาทีอย่างที่อาจารย์บอก
ใช่ครับ
ครับผม
ทุกอย่างถูกต้องนะ
ครับ
แล้วกติกาข้อที่สิบการนับประตู
อืม
การนับประตูก็คือเมื่อบอล เข้าไปในประตู
พ้นเส้น
พ้นเส้น
อือฮึ
แล้วก็พ้นรัศมีของเสาประตูคานประตูเข้าไปทั้งใบ
ครับ
นะครับแต่ถ้าส่วน
อืม ต้องบอกว่าทั้งใบนะ
ทั้งใบครับถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งยังอยู่เนี่ย
อืมๆ ครับ ไม่ได้ประตู
ไม่ได้ ไม่ได้ประตู
ครับ
พอเข้ามายังส่วนใดส่วนหนึ่งยังอยู่ผู้รักษาประตูคว้ามับออกมาอย่างนี้ไม่เป็นประตู
อืม อืม
แต่ถ้าเข้าไปแล้วผู้รักษาประตูคว้ามานี้ทั้งใบเข้าไปแล้วอย่างนี้เป็นประตู
ครับผม
นะครับ ฉะนั้นกล้อง อย่างฟุตซอลโลก
อือฮึ
โอ้โหนะครับ ด้านข้าง
อือฮึ
ด้านบน
ครับ
ด้านหลัง
เห็นอย่างชัดเจน
ไม่มีมุมไหนที่จะไม่
หลุดพ้นไปได้
ไม่หลุดครับ
นะครับ
ไม่รอดครับ
ครับ อืม
ต้องผมผมเห็นแล้วนะของฟุตซอลโลกนะครับ
ครับ
กติกาข้อที่สิบเอ็ด
ครับ
ไปทับกับของฟุตบอลเป็นการล้ำหน้า
อือฮึ
เป็นการล้ำหน้าตรงนี้ตรง
อ๋อมีล้ำหน้าเหมือนกันฟุตซอล
ไม่มีครับฟุตซอลไม่มีไม่มีครับแต่บังเอิญว่าเขาพิมพ์มาในนั้น
ไม่มีไม่มีนะครับไม่มีนะ อืม
บังเอิญว่าคนที่พิมพ์นั้น
อือฮึ
ไม่ไม่มีกติกาข้อที่สองนี่แหละตัวที่จะ
ครับ
นักกีฬาจะต้องรู้มากเลย
ครับ
การกระทำผิดกติกาและเสียมารยาท
อืม จะต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาเลย
ใบเหลืองเจ็ดข้อใบแดง เจ็ดข้อ
อือฮึ
พวกนี้ต้องรู้นะครับ
ครับผม
ข้อสิบสามนะครับการเตะโทษก็คือฟรีคิก indirect free kick ต่างๆพวกนี้นะครับ
อืม อืมครับ
และข้อสิบสี่การเตะณจุดเตะโทษ
อือฮึ
นะครับการเตะณจุดเตะโทษนะครับข้อสิบห้าการเตะเข้าเล่นคือการ
ครับ
kick in ลูกออกข้าง
อืม ครับผม
นะครับ แล้วข้อกติกาข้อสิบหกการเล่นจากผู้รักษาประตูก็คือ
อือฮึ
goal clearance ลูกบอลออกเส้นหลังใน
อืม
goal clearance ข้อสุดท้ายการเตะจากมุม
ครับผม ครับ อืม
การเตะจากมุมเสน่ห์ของฟุตซอลเนี่ย
อือฮึ
มันอยู่ที่ หนึ่งนะครับ
ครับ
จำนวนผู้เล่นมันน้อย
อืม
มันส่งเข้าร่วมการแข่งขันง่าย
ครับ อือฮึ
นะครับ สองนะครับ มีการเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้อันนี้คือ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 ของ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 ฟุตซอลนะครับ
ครับผม อืม
มันมีผู้เล่นน้อยเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับ
อือฮึ ครับอือฮึ
มีการขอเวลานอกได้
อืม
นะครับ
กี่ครั้งครับกับ ก การขอเวลานอก?
อ่าทีนี้ในการขอเวลานอกนะครับ ขอได้ครึ่งละหนึ่งนาที
อืม
ครึ่งแรกหนึ่งนาทีครึ่งหลังหนึ่งนาทีแต่ถ้าในครึ่งเวลาแรกไม่ขอไม่สามารถไปชดเชยในครึ่งเวลาหลังได้
ครับ อ๋อ ไม่
ก็คือจะเสียสิทธิ์เลย
<chuckles> ไม่ ไม่รวมนะ
ไม่รวมครับไม่ใช่ว่าผมครึ่งแรกผมไม่ขอผมไม่ขอต่อครึ่งหลังสองนาทีไม่ได้คุณเสียสิทธิ์เลย
เออครึ่งหลังได้สองครั้ง อะฮะ ครับอืม ครับผม
นะครับคุณเสียสิทธิ์เลยฉะนั้นในการขอเวลานอกนั้นมันจะใช้ประโยชน์ในเรื่องหนึ่ง
อือฮึ อือฮึ
ในการเบรกเกมคู่ต่อสู้
อืม
สองเกมเรามันเสียมากเลยเสียประตูเสียประตูขอเพื่อเบรกเกมคู่ต่อสู้
อืม
ไม่ให้คู่ต่อสู้ไหลลื่น
ครับอืม
นะครับ บางคนยังเข้าใจว่าขอเวลานอกมาเพื่อพักไม่ใช่
อืม อืม
มีประโยชน์มาก
ครับผม
นะครับมีประโยชน์มากในการขอเวลานอก
อือฮึ อือฮึ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเราควรศึกษาในส่วนของกฎกติกาอย่างแท้จริงเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟุตซอล
ครับ ครับ ครับ
จะเล่นให้สนุกนะครับ เล่นให้เขาเรียกว่า เอ่อ อืม กีฬามันเร้าใจ
ครับ
นะครับ คนดูก็ต้องดูอย่างรู้กติกา แล้วก็เร้าใจเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ ท้ายนี้ให้อาจารย์ฝากทิ้งท้ายสำหรับกีฬาฟุตซอลครับ อาจารย์เชิญครับ
อ่าครับก็อยากฝากนะครับน้องๆหนูๆยุวชนเยาวชนนะครับ อยากให้หันมาเล่นกีฬาฟุตซอลนะครับเพราะว่ากีฬาฟุตซอลนั้นเป็นกีฬาที่ ทำให้ร่างกายแข็งแรงเพราะว่า ในการเล่นกีฬาฟุตซอลนั้นจะต้อง speed ต้นตลอดกล้ามเนื้อทุกส่วนต้อง ระเบิดตลอดทำงานตลอดนะครับ
ทำงาน อืม
ระบบหายใจดี
อืม
นะครับความแข็งแรงมี
อือฮึ
และสามารถทำได้ไว
อืม
นะทำได้ไวทำได้สนุก
ครับ
แล้วมี คือฟุตซอลเนี่ยถ้าจะเปรียบเทียบกับฟุตบอลแล้วเนี่ยฟุตซอลเนี่ยจะเป็นกีฬาที่ทำสมาธิดีมาก
อืม
ถ้าคุณอารมณ์เสียเมื่อไหร่ปุ๊บเกมก็จะเป็นของคู่ต่อสู้ทันที
อืม
แต่ถ้าคุณควบคุมอารมณ์เกมควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ปุ๊บ
ครับ
เกมก็จะเป็นของคุณคุณก็จะชนะคุณก็จะนั่นได้นะก็อยากฝากให้น้องๆเล่นง่ายครับเล่นไม่ยาก
อือฮึ ครับ
แต่ให้เรียนรู้กติกานะครับ
อืม
รายการนี้นะครับก็จะมาให้เรื่องกติกา
ครับ
นะครับอยู่ตลอดเวลานะครับฉะนั้น
อือฮึ
ต้องเรียนรู้กติกา
ครับ
นะครับเพราะว่าต่างประเทศเขาจะเล่นมาแต่เด็ก
อืม
ไม่ใช่มาโตแล้วเล่นนะครับตั้งแต่มาแต่เด็กเลย
อืม ครับ
นะก็อยากฝากน้องๆหนูๆเยาวชนนะครับ
อือฮึ
ให้หันมาเล่นกีฬาเล่นง่ายไปง่ายนะครับไปแข่งขันง่ายรถปิกอัพคันหนึ่งก็ได้
อือฮึ ครับ
มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็ไปได้สามคน เพราะการเริ่มเล่นนั้นไม่น้อยกว่าสามคนสามารถเริ่มเล่นได้
<laughs> ครับผม
นะครับนี่คือสิ่งที่มัน
ที่เป็นเสน่ห์ของฟุตซอล
เป็นเสน่ห์ของฟุตซอลครับครับ
นะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับเราได้รับความรู้เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับขอบพระคุณอาจารย์มากครับขอบพระคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับจริงๆแล้วกีฬาทุกประเภทนะครับนั้นมีเสน่ห์ในตัวของมันอยู่แล้วนะครับอยู่ที่เรานั้นจะพร้อมที่จะเรียนรู้เสน่ห์ของมันหรือไม่อย่างไรติดตามได้นะครับในรายการของเรา Sport Guide นั่นเองครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ